สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะเนาะมื้อนี้นะคะมีกสิพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาติดตามนำคุณป้าฝันแม่นนะคะ มาติดตามความฝันเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เป็นอีกหลายๆท่านนะคะ ที่ว่า เอฟ ซี เพิ่นขอมานะคะ มาติดตามป้าฝันแม่นนำแน่เด้อแอดมินนะคะ ขอมาหลายๆท่านหลายๆคนนะคะมื้อนี้มินได้มีโอกาสนะคะกสิพา ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาติดตามความฝันของคุณป้าฝันแม่นนะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะฉะนั้นนะคะเฮาก็สิไปฟังชัดๆจากปากของคุณป้ากันนะคะ ว่าวันนี้เพิ่นฝันยังแล้วฝันว่าจังใดนะคะท่านผู้ชม
แต่คุณยายก็สี่ศูนย์ได้เพิ่นว่า
กราบสวัสดีครับเอ้ยกราบสวัสดีครับ
ฝันเห็นจ้า ค่ะ
ไปหาคุณยายสบมื้อเช้านี้
ไปหาคุณยาย เฮ้ยได้เลขตัวเดียวกันตัวนี้แล้ววะ
อืม
ไอ้ยังเหรอคุณยาย คิดว่าสี่ศูนย์ยังได้กับสี่ศูนย์ได้วะเห็นโลงศพ
เห็นโลงศพ
โลงศพ น้ำกลนกันหลายหลายมามีแต่โลงศพ ก็เลยว่าโอ้ เลขว่าแม่นสี่ศูนย์ว่ายายพูน
เพราะว่าแต่เก่าขันโลงศพมันก็เป็นสี่อยู่แล้วเนาะโลงศพนี่เนาะ
สี่ศูนย์
เพราะว่าตายนี่คือศูนย์
ก็เลยว่าเห็นเขา แก่มาอู้โลงศพตัวนั้นย่านหลีก่อนก็เลยว่า โลงศพสามศพสี่ศพ
อืม
สี่โลง
อืม
ก็เลยว่าขั้นฝันหมดตัวสี่ศูนย์
ครับ
คิดว่าในเจ้าของตั้งแต่เช้า ว่าสิบ่บอกพ่อเทืองดอกยานมันตัว
มันเป็นเรื่องธรรมดาครับป่ามันก็เรื่อง
อืม
มันก็
ธรรมดา
ยาน
มีเข้าแหน่บ่
แล้วเนาะ
ยานฝันตัว
เข้าแหน่แหล้วเนาะค่ะเนาะแต่ให้มันเข้าทุกงวดปานนั้นมันก็
แมน
เออ อีหยังกันฝันยามไรก็ตรงกันกับพวกสามคนยายพุ่นก็ได้สี่ศูนย์ยายพุ่นเพิ่นซื้อไว้แล้วได้ลอตเตอรี่เพิ่นว่าเพิ่นได้สี่ศูนย์เพิ่นว่ากูซื้อเลขแล้วได้สี่ศูนย์กูฝันอีกแล้วเมื่อคืนนี่ก็เลยว่ากูก็ได้สี่ศูนย์ไว้เฮ้ยว่ะ
แม่นบ่ อ๋อ
ตรงกันอีกแล้ว
อื
มันตัวอีกบ่
ม บ่บ่บ่ตัวดอกสิตัวยังดูแต่
ตรงกับคุณยายบันพือก็ว่าได้สี่ศูนย์แล้วว่ะ
คุณยายก็ว่าฝันว่าพ่อมาบอกสี่ห้าศูนย์ แต่ของคุณยายนั่นสี่ห้าศูนย์แต่ว่าตัดเลนมันก็มีสี่ศูนย์เนาะ
อืม
ค่ะ
มันก็มาเป็นตัวเดียวกันคือกันครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม
รถแก้ศพ รถแก้ลงศพ
มันมันมันบ่เห็นชัดเจนมันเห็นแต่ว่าโลงศพ
โอ้เห็นแต่ว่าลงศพแต่มันแลมันแล่นมันไล่กันหลายๆหลายๆเลยสบ
รถจักแม่น จักแม่น ไล่มาหลายหลายเลยแบบว่าคล้ายๆรถแต่ว่าคือบ่แม่นรถคือจังเป็นของสมัยเก่าจังซี่นะ แก่มา จักเป็นหยังรถกับบ่แม่นว่ารถกับบ่แม่นรถในความฝันนั่น
หรือ หรือรถ
หูแต่ว่าหูแต่ว่าลากโลงศพมา
โอ
เออ้
คล้ายๆรถที่ว่าเขาเอาแก่ศพเวลาเขาไปวัดนั่นบอก
เออสี่สี่โลง
สี่โลง
สี่โลง
อืม
ก็เลยว่าสี่ศูนย์บ่ ว่ะ
อืม โอ้ฝันเห็นสี่โลงสี่โลงศพแต่ว่าป้าอ้อยบ่ค่อยฝันแนวนี้ได้บอกตามตรง ตามตรงป้าอ้อยจะบ่ฝันเกี่ยวกับแนวจังซี่เนาะ
ฝัน บ่ฝันจังได๋จังบ่ฝัน
อืม
มาฝันเลขมีศูนย์บ่ก็ยังว่าว่า
อืม รถศูนย์มันยังยั่งบ่ พองวดนั้นมันสูงทั้งล่างทั้งบนได้หนึ่งหัน
ยัง ยังแม่ศูนย์
เอออาจจะยังจักตัวเนาะป่าเนาะ
เออ
อืม ฝันว่าโล่งไล่กันในสายในสายเอามาอีกแล้วครับท่านผู้ชมพออยู่ใกล้ที่ใกล้ทางเนาะครับท่านผู้ชมก็จะมีเสียง
ใต้ต้นไม้
แมนไอ้ต้นใหม่มา
ขั้นฝันบ่ตัวก็ซื้อเอาจังซั่นล่ะคิดว่า
แต่ว่าบ่บ่ฝันเกี่ยวกับคู่แล้วงวดนี้
บ่บ่ฝันเกี่ยวกับครูเลย
บ่เห็นเลยแม่นบ่
บ่บ่เห็น
อืมที่เห็นลงศพนี่นั่งนั่งอยู่เฮือนเจ้าของบ่หรือหรือไปเห็นอยู่จังใด
อัน ก็แบบว่าเห็นมาน้ำถนนอุ้ยเขาแก่ลงศพมาขึ้นหลายศพแต่สี่ศพผลก็เลยว่าห้าสี่ศูนย์
เป็นจังได๋ว่าห้าสี่ศูนย์
ห้าสี่ศูนย์มันเป็นวงหล่อกับว่ารถกับบ่แม่นรถมันเป็นหล่อแก่หลายหลายมาก
เป็นคือเกวียนสมัยก่อนนี่บ่จ๊ะ
เป็นเป็นเป็นเออเออเป็นคือหล่อสมัยก่อน
บ่ยังมีอยู่ไอ้มินตุกๆยังมีอยู่อันสมัยนี้ก็ยังมีอยู่แบบว่าเขาเจ้าเฮ็ดเอขึ้นน่ะนะเวลาเขาเจ้าศพลงไปวัดจังซี่นะ
เออ
เป็นจะเป็นของวัดแม่น
อ๋อจ้ะ
เออ
เขาเจ้าจะดึงเอามีรถพ่วงจังซี่นะ
ก็เลยลุกขึ้นมากูฝันเลขบ่ฝันแนวนี้ก็เลยว่าคันคันฝันบ่ตัวก็ห้าสี่ศูนย์คิด
อืม
แก้ผ้าหน้าบ้านเฮานี่บ่จ๊ะ
ว่า บ่แม่นหน้าบ้านจักแม่นไสบ่ฮู้ฮู้แต่ว่า
แต่ว่าแต่ว่าเห็น
แต่ว่าเห็น
อื
บ่เคยบ่เคยฝันเห็นแปลกๆจังได๋มาฝันเห็นแปลกๆจังว่า
ม
ค่ะ
คันฝันบ่ตัว
จ้ะ
อืม
มันก็
แนวฝันก็เว้าสู่กันฟังเนาะก็บ่ฮู้แล้วเนาะ
แม่นครับ
คันฮู้ก็หายหน้าซื้อคือว่านั่นล่ะ
แม่นอยู่ค่ะ <laughs>
เออ
ห้วย
บ่ได้อยู่อึดอยากจังซี่ดอก
แต่ว่าก็หลายงวดอยู่เด้อของบ่อยบ่ว่าสิจับกบจับหยังตอนนั้นก็เก้าสามก็เข้ามาเด้ออย่าลืมเด้อตอนเพิ่นจับกบนั่นก็เข้าสามเข้าเก้าสามเด้เก้าสามก่อนจะมาสามห้านั่น
ได้สามสี่หางวดอยู่เลขนั่น
นอป้าเนาะมันบ่แม่นสามงวดเด้มันไปเป็นห้างวดหกงวดพุ่นได้ตั้งแต่จำได้ตั้งแต่ตอนฝันที่ว่าเพิ่นว่าเห็นคู่งวดแรกที่ว่า
ได้สามสี่หางวด มัน มือถือคักๆพอเทื่องกับบ่มามือฟันถือคักๆมือแม่นคักๆก็หลายแต่เพิ่นบ่มา
งวดนึงหัน
ค่ะ
งวดนึงหัน
เมืองวังหาเก่าเพิ่นก็บ่มาวังหาเก่าแม่นอีหลี
อืม
อืมวังสามหาก็แม่นอีหลีวังสามหาก็ให้ไปอยู่ตัวสามหา
มา
เออวังสามหาน่ะ
สามหานะมาพี่น้องกับ
เออฝันเห็นคู่
อาจารย์เขาสิได้ว่าบอกว่าตามป่าฝันแม่นเนี่ยเขาสิได้ว่าบอก
ก็บ่ได้มาแต่งวดห้าเก้าเนาะค่ะเนาะ
เออหาเก่าบ่ได้มาอีหลีช่วงนั้น
นอกนั้นก็มา
เออ
มันเป็นช่วงที่ว่าช่วงไปนอนโรงพยาบาล
หาเก่านั่นฝันแน่นอนอีหลี
<laughs> ช่วงนั้นไปนอนโรงพยาบาล
อันนี้อันนี้ก็ฝันอีหลีอยู่นั่นล่ะ
จ้ะ
อืม
ว่าสี่ศูนย์แน่นอน
แน่นอนเนาะป่าเนาะ
แม่นบ่ล่ะ <laughs> คิดว่า
แต่หานี่มันจะใส่ป่าเอาหานี่
หาบ่
ครับ
มันเป็นวงล้อคืออันล้อสมัยเก่าคือเกณฑ์สมัยเก่าน่ะนะ
โอ้คือล้อเกียน
จ้ะ
เออคือล้อเกณฑ์สมัยเก่า
โอ้ล้อเกียนนี่เป็นตีเป็นหาซะบ่
เออ ห่วยตีปัญหาแล้ว
พอเที่ยงกับบ่ฮู้เนาะก็ถามนำป้าอ้อยเนาะครับท่านผู้ชมก็ต้องเอาตามที่ป้าอ้อยแปลนั่นล่ะแต่ว่าอยากฮู้จักคือชื่อว่าเออเด็กหาจังไดแต่ว่าโลงมันก็เป็นสี่
วงล้อ ลองเป็นสี่
ตายก็คือศูนย์
ศูนย์
เออแม่นว่ามันก็ตัวเดียวกันได้นี่ว่าไปว่าไม่
ตัวเดียวกันกับหยัง
ตัวเดียวกันกับเลขคุณย่า
ฟัง ฟังบอกว่าอะไรมันตรงเดียวกันกับตัวคุณยายได้นี่
เอาเอาอีกแล้วบอก
ว่า
คุณยายเราบอกแต่ว่าสี่ศูนย์ซื่อ
ว่ายของคุณยายมันสี่ห้าศูนย์อันของป้าอ้อยห้าสี่ศูนย์
ห้าสี่ศูนย์
ห้าสี่ศูนย์กลับกันเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
เลขตัวเดียวกัน
เลขตัวเดียวกันจ้ะ
โอ้ตัวเดียวกันครับตัวเดียวกัน
เลขหามีมาอีกเด้
เนาะ
ค่ะน่าจะมีมาอีกบ่คะ
เลขมีมาให้อีกมีมาอีกเลขหา
เลขห้าเลขดังตัวค่ะป่ะ
อืม
เอาอีกแล้ว
เลขเลขห้าเลขสี่นี่เลขดัง
อีหลีค่ะ
เออ
ห้ากับสี่นี่ดัง
ไปทางใดก็ติดหาเบิดเลยป่ะ
โอ
แม่น้ ห้ากับสี่นี่เป็นเลขดังเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม
ว่าดังบ่ดังเฮาก็บ่เกี่ยวดอกครับนี่มันก็เป็นความฝันของป้าอ๋อยครับผมป้าอ๋อยเพิ่นฝันจังไดเพิ่นก็บอกสู่ฟังเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ มันจะเข้าบ่เข้านั่นก็บ่มีผู้ใดฮู้จักดอกครับก็ป้าอ๋อยฮู้จักป้าอ๋อยก็อยู่ตึกเก้าชั้นนั่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ
โอ้ยบ่ได้ฮู้ดอก เอออยู่กับสันมาได้อยู่จั่งซี้ล่ะ
มีรถเบนซ์ขี่ล่ะครับผมมันก็เป็นเรื่องธรรมดา มีความฝันมีตัวเลขก็อยากแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่อง พอเที่ยงก็เลยเอามาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเนาะครับท่านผู้ชมเนาะไปมาก็ค่อยจัด
ตามมาเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ไปจะพิจารณาเบิ่ง
อืมแต่ว่าแต่เก่าขันป้าอ๋อยฝันมา
มีความคิดเห็นแตกต่าง
ตามพอเที่ยงมาคุกกี้กันนี่ครับผมตั้งแต่งวดไป ไปนั่งคุยกันก็หนักหน่อยอยู่ขอนจะแม่ตะเคียนน่ะนะ
ค่ะ
ป้าอ๋อยก็ว่าอยู่เพิ่นว่าฝันเห็นคู่ได้ว่าซั่นบ่เที่ยง ก็ฝันเห็นคู่ผู้นี้สามหามาได้เพิ่นว่า งวดนั้นก็ปรากฏว่าเขาเก้า สามหาตรงกับเลขนาคน้อยเป๊ะเลยครับงวดนั้น แล้วมาจับกบจับเขียดเอ้ยก็เขามาเก้าสามเอ้ยมาสามหาอีกงวดหนึ่งฝันจนบางคนบ่เชื่อว่าเออฝันเห็นคู่มันจะออกแต่สามหาแต่ว่าซั่นก็เข้าสามหาคือกันมันก็หลุดงวดที่ผ่านมานี่ครับ
มันมันบ่แม่นคู่ผู้เคยเห็น
แม่นเพราะเพราะเป็นคู่
มันก็เลยหลุดเสย
ค่ะ
หมู่เนาะ
เออบ่แม่นคู่หมู่
กับกับบ่แม่นผู้ที่เราเคยฝันเห็นเนาะ
อืม
เออก็เลย
ค่ะเนาะมันก็อาจจะคลาดเคลื่อนได้แน่ค่ะ
ก็เลยมันหลุดเนาะ
แม่นอีหลีเด้ เจนี่
ก็ ก็เลยได้แต่สามห้ามันเป็นสามศูนย์
มัน มันมีตอนหนึ่งที่ที่ปล่อยฝันเห็นคู่กับนักเรียนน่ะเนาะตอนนั้นก็บ่มีสามหาคือกันให้บ่เนาะเพราะว่ามันแม่นหมู่เนาะ
อืม เออตอนนั้นก็บ่มีสามบ่แม่นหมู่
มันเป็นคู่ที่เคยเป็นน้ำเขาน่ะนะ
อืม
ค่ะ
อ๋อแสดง
มันก็
อืม
ว่าต้องฝันฮอดคู่หมู่
มีการคลาดเคลื่อนเป็นธรรมดาเนาะค่ะเนาะ
แม่นต้องต้องเป็นคู่ผู้นี้จังซี่บ่จังซี่สาคู่ผู้นี้มีน้ำซ้ำส่วนออกสามหานั่นพอได้กินสลองกันเด้นั่งโต๊ะกินเลี้ยงกันโอ้เต็มมะยะเลย
เออ คู่
ค่ะเนาะ
ก็สามห้าชัดๆเลยได้มื้อนั้น
โอ้ปล่อยมั่นใจแห้งคักงวดนั้น
อืม
เว้าอยู่เบิดมื้อ <laughs> สามห้าสามห้า
เว้าจนเลขออก
แม่ค่ะหนูได้ยินป้าอ้อยเว้าอยู่โอ้ยป้าอ้อยมั่นใจแห้งเลขตัวนี้มั่นใจอีหลี
ค่ะ
สามห้า
ป้าเว้าอยู่ค่ะ ฝันฮอดหมู่คู่
ค่ะ
มันก็เป็นอย่างสี่ล่ะครับท่านผู้ชมเวลามั่นใจ ป้าอ๋อยก็บอกว่ามั่นใจยังงวดที่ผ่านผ่านมาป้าอ๋อยก็บอกว่าบ่ได้มั่นใจปานใดเพราะว่าคู่ผู้นี้บ่แม่นคู่ที่ฮู้จักจังซี่นะครับฝันเห็นคู่ เพียงแต่ว่าเพิ่นเป็นคู่จังซี่นะครับท่านผู้ชมแต่งวดนี้ป้าอ๋อยก็รู้สึกว่ามั่นใจเด้เพราะว่านั่งอยู่ซื่อๆเขาขี่กายมาเนาะป้าอ๋อยเนาะ
อืม
ไหลมาหลายๆหลายๆนี่แม่นบ่คือเขาแห่นี่แม่นบ่
เออ สี่โลง ก็สิว่าสี่ศูนย์
อืม ครับ
ค่ะ
โอ้จังไดจังฝันเห็นคนตายสี่ศพ สี่โลงแกมาหลายหลาย
สี่โล่งก็แม่
ย่านก็ได้แล่นหลีได้ทีแรกย่านแล่นหลี
อื
อืม
ม
ก็เลยลุกมาซองเบิ่งอีกบัด
ญาติอยู่กับซองเบิ่ง
อืมย่านอยู่กับซองเบิ่ง
ย้านอยู่ก็ส่องเบิ่ง
โอ้ยแกศพตัวนี้แกศพตัวนี้แล่นหลีที่แรกมัน
อืม
บัดนี้ลุกมาซองเบิ่งอีกอู้มีแต่ศพตัวนี้เพิ่นว่า
สี่ศพไล่กัน
จังไดก็
สี่ศูนย์
โอ้ยหาสี่ศูนย์
หาสี่ศูนย์เนาะค่ะเนาะ
คล้ายๆคล้ายๆเขาเป็นจุดเด่นนะเอมินอันอันจินนี่
ค่ะ
อืม
คล้ายๆเขาเป็นจุดเด่นคล้ายๆว่าเห็นโลกสี่โลกพร้อมกันในสิเป็นจุดเด่น
คันบ่ฝันเล่นคันบ่ฝันมันมาตัวนี่ก็มีแน่นอนสี่ศูนย์
อืม
คิดว่า
แต่ว่าก็ไปตรงกับเลขคุณยายนี่เนาะ
ค่ะ
มันก็น่าเชื่อถือได้
เลขตัวเดียวกันค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมดเด้ครับท่านผู้ชมเลขคุณยายนี่
เนาะค่ะเนาะ
เหมือนนั่งอยู่
ก็ได้
ก็พิจารณาเบิ่ง
แล้วเพิ่นเอาโซ่มาให้
เออนั่งอยู่ซื่อๆเราสวมมาให้มันเป็นจุดเด่นนั้นว่า
ล่ะค่ะ
เอ็ม เอ็น ไอ เนาะ
แม่น
เพราะว่าให้เห็นตามจริงแต่แต่โล่งนี่มันก็เขาก็น้ำซีอยู่แล้วได้โล่งนี่
ค่ะ
แม่นเห็นโล่งเดียวเขาก็เอิ่นว่าซีแม่นโล่งมันจะมีซีแจ๋เขาว่า ตายคือศูนย์อันนี้มาเห็นในซีโล่งเลยแกไปต่อหน้าปอยซีโล่งเลยคล้ายๆว่าเป็นจุดเด่นให้ให้ให้ปอยเห็นน่ะนะ
อืม
ค่ะ
อืม
ย่านแต่มันตั๋วคันมันบ่ตั๋วก็ว่าแม่นแน่นอน
อืม ครับ
ค่ะก็น่าจะบ่ตั๋วดอกค่ะ <laughs> ค่ะ
อ่ะครับผม เนาะ กลับมาติดตามให้เป็นที่เรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะความฝันป้าฝันแม่นหรือว่าฝันของป้าอ๋อยนี่แหละครับป้าอ๋อยนี่แหละคือป้าฝันแม่น
ค่ะ
ถ้าป้าแบกกล้วยนี่จะเป็นป้าพูนครับผมเนาะกลับมาติดตามให้ ที เอฟซีคอมเมนต์มาขอได้หลายคนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะตัวเลขก็ยังป้าอ๋อยบอกครับผมก็คือเห็นโลงศพสี่โลงป้าอ๋อยก็ตีให้เป็นสี่ศูนย์หลับเป็นหล่อคือเกียนนี่หล่อคือเกวียนนี่เพิ่นก็เลยตีเป็นห้าสี่ศูนย์ครับผม
พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ